โบราณท่านสอนหนึ่งในพรที่แสนยิ่งใหญ่คือความรักและความจริงใจที่เราให้แก่คนทุกคน หากเป็นเช่นนั้นขอแบ่งปันเสียงเพลงต้องมนต์ให้ความรักมาช่วยดลให้เกิดผลโชคดีมีชัย กราบพ่อโสธรที่ขอพรวัดหลวงพ่อเงินจุดธูปเทียนขอความเจริญหลวงพ่อเชิญและหลวงพ่อ ไหว้หลวงพ่อสอน วัดช่องจอและวัดพีไพรหลวงพ่อโตหลวงพ่อทันใจและพระไตรขอให้โชคดีทุกวี่ทุกวัน รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ แบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรก็ให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ มีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเอง แม่ค้าแม่ขายก็ได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคเปิดช่องให้พี่ ไปแล้วไปแล้ว
เดินทางลงเรือจะขึ้นเหนือหรือว่าลงใต้ขี่เครื่องบินหรือไปรถไฟให้ปลอดภัยในทุกๆแดน ผิวผ่องน้องใจให้สดใสดูแลเอวแอนสิ่งใดก็ขอเป็นแฟนคุณแม่คุณสวยทั้งรวยทั้งเฮง เฮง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  ขอบคุณครับคนสวย รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับแบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรก็ให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันฝันเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะครับไม่จนไม่เจ็บนะครับ มีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าแม่ขายก็ได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงเทน้ำเทท่าลูกค้าแน่นแน่น รวยปังปังนะครับใครอยากจะรวยขอให้รวยสมใจเฮงเฮงทุกคนนะครับโส คดีมีชัยคิดสิ่งใดสมหวังดังใจปอง รวยรวยปังปังนะนะไม่จนไม่เจ็บนะนะ แบมือมาปั๊บให้รับทุกครั้งสตางค์แบงค์พัน จะจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองทุกงานโชคดีแบบไม่มีอันจะเห็นอะไรขอให้เฮงเฮง รวยรวยปังปังนะนะไม่จนไม่เจ็บนะนะ มีเงินให้นับมีทรัพย์มีสินที่ดินตัวเองแม่ค้าไม่ขายถ้าได้มาชมเพลงผมบรรเลงกลับไปขอให้คืนเพลงให้นะไม่ค่ายะถาแน่ โชคดีแบบไม่มีอันจะทำอะไรขอให้เฮงเฮง โอเคครับขอบคุณนะ คุณแม่เขาเรียกคนชื่อสวิงนะครับมาหน่อยครับ
ค่ะ สำหรับแขกผู้มีเกียรติที่ นั่งอยู่ตามโต๊ะนะคะ ทุกคนมีคนมาถามว่า เอ๊ะวันนี้ไม่มีแจกรางวัลเลยเหรอคะ วันนี้ปีนี้ไม่มีจับฉลากบนรางวัล เพราะว่าจะได้ให้สนุกด้านหน้าเวที แต่ทุกที่ที่ท่านนั่งอยู่ มีรางวัลซ่อนอยู่นะคะ มีรางวัลซ่อนอยู่ตามที่ท่านนั่งอยู่ นะคะ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ